สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับมาทำการบ้านหุ้นประจำวันกันนะครับวันนี้เรามีการบ้านที่น่าสนใจตัวไหนมาฝากกันบ้างเชิญรับชมกันได้เลยนะครับ เริ่มการบ้านกันที่ SET นะครับ SET วันนี้บวกไป29จุดครับบวกเยอะมากครับโดยดัชนีปิดอยู่ที่ 1,441 จุด ภาพรวมตลาดนะครับมูลค่าการซื้อขายรวมประมาณ 78,000 กว่าล้านครับก็เยอะกว่าคาดนะโดยตอนแรกก็คาดว่าวันนี้วอลลุ่มจะน้อยกว่าเมื่อวานครับแต่ไม่ใช่ครับวันนี้ต่างชาติเข้าค่อนข้างเยอะทีเดียวครับแล้วก็ในระหว่างวันครับขึ้นค่อนข้างดีครับขึ้นตลอดทั้งวันตามที่เห็นเลยครับวันนี้เป็นวันที่เทรดง่ายครับจิ้มมั่วๆยังขึ้นเลยในวันนี้ครับโดยสถาบันวันนี้ซื้อสุทธิ43ล้านบัญชีหลักทรัพย์ซื้อสุทธิ224ล้านนักลงทุนต่างประเทศนะครับซื้อจัดหนักจัดเต็มจริงๆครับ 10,518 ล้านครับแล้วก็นักลงทุนในประเทศขายกระหน่ำครับขายสุทธิ 10,785 ล้านครับ ทางด้านกราฟ SET Time Frame Day นะครับวันนี้แท่งเทียนเขียวเต็มเหลือเกินนะครับโดยแนวต้านถัดไปของเซ็ตอยู่ที่ 1,455 แล้วก็แนวต้านถัดไปอยู่ที่ 1,500 ถ้วนนะครับส่วนแนวรับอยู่ที่ 1,400 ถ้วนนะครับเซ็ตก็ยังเป็นมุมมองในเชิงบวกต่อนะครับผมสังเกตดูจาก fund flow ครับนักลงทุนต่างชาติไหลเข้าอย่างต่อเนื่องแล้วก็หนักหน่วงดีครับตราบใดที่เงินลงทุนต่างชาติยังไหลเข้าเซ็ตก็จะไม่ย่อไม่ลงนะครับไม่จบรอบเพราะนั้นให้ดู fund flow เป็นหลักครับในช่วงนี้ครับดูกราฟดู indicator มันก็เป็น overbought ไปหมดแล้วนะครับแต่เหตุที่ยังไม่ลงเพราะว่า fund flow เนี่ยนะครับนะก็คอยสังเกต fund flow ของต่างชาติเป็นหลักนะครับบอกได้แค่นี้ แล้วก็หุ้นที่สแกนได้ในวันนี้อาจจะหยิบมาไม่ครบทุกตัวหรอกตัวที่สวยๆดีๆที่ขึ้นดีนะเพราะว่าเยอะเหลือเกินนะครับก็จะหยิบตัวที่พอเป็นกรณีศึกษาได้นะครับมาดูตัวแรกครับปตท.ครับปตท.ผมก็หาแนวต้านไว้ให้นะครับแนวต้าน 36.25 นะครับ เป็นแนวต้านใกล้ที่สุดที่จะเจอนะครับในช่วงนี้แล้วก็แนวต้านถัดไปอยู่ที่ 38.25 นะครับเทรนก็ยังแข็งอยู่เมื่อวานดูทรงๆก็ย่อหรือเปล่านะก็มองย่อแต่วันนี้ก็สวนขึ้นมาก็เรียบร้อยนะครับขายหมูไปแต่ก็ยังไม่ได้ไปไหนไกลจากจุดที่ขายนะครับและยังไม่สามารถยืนเหนือ 36.25 ได้นะครับก็ยังไม่เข้าไปเทรดในณจุดนี้เพราะว่ามันใกล้แนวต้านนะครับมาดูตัวถัดไปครับ PTTEP PTTEP ทะลุ132ไปได้นะครับ เป็นแนวต้านไม่ใช่132นะครับประมาณ131นะครับประมาณนี้ครับแนวต้านถัดไปอยู่ที่141นะครับสำหรับตัว PTTEP นะครับเป็นแนวต้าน ใกล้ที่สุดเท่าที่จะหาได้นะครับแล้วก็แนวต้านไกลกว่านั้นก็เป็น 144.5 นะครับ PTTEP ก็น่าจะขึ้นต่อได้ไปแตะที่เส้นนี้นะครับแล้วก็ราคา overbought ไปหมดแล้วนะครับใครที่ไม่มีหุ้นต้องเข้าไหมผมว่าไม่ต้องแล้วนะครับเดี๋ยวไปหาหุ้นต้นเทรนกว่านี้ก็พอมีเห็นอยู่บ้างนะครับเดี๋ยวดูการบ้านไปครบทุกตัวก็จะมีนะครับและนี้ก็จะมาบอกคนที่มีอยู่ก็ลอง run ไปสักหน่อยนึงแต่คนไม่มีก็อาจจะไม่ต้องเข้านะครับจุดนี้มาดูตัวถัดไปครับ KBank KBank ก็ขึ้นดีนะตัว KBank ผมหาแนวต้านไว้ให้คือ200นะครับ ประมาณ200กลมไปเลยนะจริงมัน100ไปปลายนะครับ198แถวนี้ครับแต่กลมๆพวกนี้จะไป test 200แล้วก็แนวต้านถัดไปอยู่ที่220นะครับ KBank ก็เป็นตัวที่ต่างชาติเข้าหนักนะครับสำหรับวันนี้นะ มาดูตัวถัดไปนะครับ กราฟ ก็เช่นกันนะครับถึงมือต่างชาติทั้งนั้นครับหมื่นล้านนะครับในหุ้น 3-4 ตัวที่พูดมาเนี่ยนะครับ แนวต้านของกราฟอยู่ที่ 61.5 นะครับไปต่อแหละนะครับแล้วใครไม่มีหุ้นต้องเข้าไหมไม่ต้องเข้าแล้วนะครับ upside เหลือนิดเดียวครับราคาก็ถือว่าสูงเวอร์แล้วแต่ว่าเทรนค่อนข้างชันทีเดียวนะครับเป็น strong trend นะครับ ก็ไปต่อได้ครับอาจจะไปแตะเส้นนี้นะครับสำหรับตัวกราฟนะมาดูตัวถัดไปนะครับ BBL สวยครับก็กำลังเข้าได้ถ้าให้เทียบกับ PTTEP กราฟอะไรเงี้ยนะ PTT อย่างเงี้ย BBL ดูทรงจะยังเป็น ค่อนมาทางต้นน้ำด้วยซ้ำนะอาจจะเกือบกลางๆแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้ไปปลายไปได้ไปบนเหมือน 3-4 ตัวแรกนะครับแนวต้านตัวนี้172นะครับเป็นแนวต้านแรกนะครับ172ตรงจุดนี้นะครับ172แล้วก็มี 174.5 นะครับตรงแนวต้าน 162.5 ผ่านได้เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการ run trend แล้วล่ะ BBL ก็ถือว่าเข้าได้ถูกตัวแล้วเพราะว่าราคาเข้าเรานี้ค่อนข้างต่ำนะ150กว่านะครับตอนนี้ก็ run ไปก่อนแล้วกันเพราะว่าโมเมนตัมยังดีอยู่นะครับ เว้นแต่ว่าพรุ่งนี้จะหลุด 162.5 ลงมาอาจจะพิจารณาขายบางส่วนนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ True True ก็ไปแล้วครับไปได้เขาเรียกว่าทำ all time high ด้วยซ้ำตั้งแต่ควบมาจาก ตัว DTAC นะครับแนวต้านถัดไปคือ 14.5 ครับมาบอกแนวต้านนะครับตัวนี้ไม่ควรจะหลุด 13.3 นะครับหลุดจุดเบรกเดิมนะครับตรงนี้นะครับกับ True ก็ไปต่อได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับมาดูตัวถัดไปครับ SCB ขออนุญาตไปเร็วนิดนึงครับวันนี้มี30กว่าตัวนะครับ และเป็นตัวเชิงบวกทั้งนั้นนะครับ SCB ก็มา test แนวต้านตรงบริเวณ 41.5 นะครับ แล้วก็มีแนวต้านถัดไปไม่ไกลมากนักอยู่ที่43 บาทนะครับขออภัย 141.5 กับ 143 บาทนะครับอ่ะก็มองว่าพยายามจะไปต่อสำหรับ SCB และหุ้นธนาคารหลายตัวในช่วงนี้นะ KBank เอ่ย BBL เอ่ย SCB เอ่ยนะครับน่าจะไปต่อได้นะครับแต่ในทั้งหมดชอบตัว BBL มากที่สุดว่า upside จะเหลือเยอะกว่าเขานะครับมาดูตัวถัดไปนะครับ AOT เขียวแบบย่อไม่รู้จะพูดยังไงเขียวนะแต่เรียงตัวต่ำลงมาแสดงว่าจะลงมา test 55 ก่อนนะครับแล้วค่อยไปนะ งั้น AOT ผมว่ารับได้ถ้าว่าพรุ่งนี้ เขียวนะครับหรือว่าย่อลงมาแล้วออกเขียวๆแบบนี้ผมว่า แนวรับตรง55นี่น่าสนใจนะครับน่าจะไม่หลุด แต่ถ้าหลุดลงไปไหนหลุดน่าจะลงมาที่53 บาทนะครับ53 บาทหมายว่าตัว AOT วันนี้มีตัวสวยกว่านี้เราเลยไม่ลงทุนนะมีตัวสวยกว่านี้เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้ครับว่าจะมาแตะเส้นแล้วก็พอที่จะรับได้หรือไม่นะครับมาดูตัวถัดไปครับ CPO CPO ติดแนวต้านนะครับ 49.5 พอดีเป๊ะเลยครับ จะคันจะตามตัวราคานี้ก็คงไม่ต้องนะครับยังไม่ต้องรอทะลุก่อน ทะลุได้ไปไหนครับ 53.25 นะครับสำหรับตัว CPO นะครับ ตามนี้นะครับวันนี้คงไม่เลือกเข้าว่าใกล้ใกล้แนวต้านนั่นเองนะครับใกล้เส้นแนวต้านนะครับแต่เราดูพรุ่งนี้ครับทะลุได้อาจจะตามนะครับ ทะลุไม่ได้ก็ไม่ต้องยุ่งอะไรกับมันนะครับในตอนนี้นะครับ มาดูตัวถัดไปนะครับ OR ก็ดีใช้ได้นะครับเมื่อวานก็เล็งๆอยู่ว่าถ้าวันนี้หลุด 13.9 ลงมานะครับจะออกวันนี้ก็ไม่หลุดนะครับก็มองไปต่อได้นะครับ OR นะครับ แนวต้านจริงๆ 15.6 ครับ ไปต่อนะครับมองไปต่อกันแต่พูดอาจจะไปเอื่อยๆอืดๆหน่อยนะคงไม่ได้กระชากเร็วแรงเหมือนรอบก่อนที่นี่ครับตรงนี้ครับที่กระชากแรงตอนนี้ดูแท่งค่อนข้างเล็กครับค่อยๆไป OR อาจจะไม่ถูกใจคนสำหรับคนที่ชอบราคาไปเร็วเท่าไหร่นักนะ แต่ไปนะตรงนี้ยังไปต่อนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ GPSC นี่ครับขึ้นไปได้เร็วแรงมาก GPSC นี่ซื้อกันตั้งแต่ วันที่3แล้วนะครับตั้งแต่36กว่าๆครับตัวนี้รันได้ทุกอนูครับรันอย่างเดียวก่อนแล้วครับทะลุ 39.5 ไปได้ถือว่าเป็นแนวต้านสำคัญมาก ก็เลยมองแนวต้านถัดไปนะครับพรุ่งนี้อาจจะไปเทสตรงบริเวณ43บาทนะครับ แต่ก็ ถ้าเขียวก็ให้ถือต่อแต่ถ้าไปแตะแล้วแดงอาจจะขายแต่ผมมองว่ามีทรงที่ว่าไปแตะแล้วยังเขียวอยู่นะครับแล้วหลุด 39.5 ขายทุกกรณีมาดูตัวถัดไปครับ BCP ก็โอ้โหแรงครับตามได้ไหมก็ไม่อยากตามแล้วนะ ไม่ได้อยากตามแนวต้าน37.5 แต่คนที่มี BCP จริงก็รันไปก่อนนะครับสัญญาณเชิงลบยังไม่มาครับแต่ถ้าคนไม่มีไม่ต้องตามนะครับผมมองว่ามันตามแพงไปนิดนึง นะครับมีตัวต้นน้ำที่ดีกว่านี้หน่อยก็หลายตัวเดี๋ยวค่อยไปเลือกกันนะครับแต่ว่าตัวนี้ ยังไม่ตามดีกว่านะครับแนวต้านไกลสุด39นะแนวต้านใกล้คือ 37.5 ครับแนวคัดคือ35ถ้วนครับ มาดูตัวถัดไปครับ อมตะสวยครับนี่ยังไม่เห็นกราฟนะเดี๋ยวคอยดูนะครับสวยนี่ครับทะลุไปได้สวยงามนะครับเต็มแท่งเหลือเกินครับแล้วจุดคัดนะครับหลุด 17.4 คัดได้เลยครับเส้นสีฟ้าเนี่ยนี่คือมีจุดคัดที่ชัดเจนแล้วยืนเหนือได้อย่างชัดเจนเมื่อวานยังดู ก้ำกึ่งนะครับโผล่มานิดเดียววันนี้เต็มเต็มครับอมตะครับแนวต้านถัดไป 19.2 นะครับเป็นตัวหนึ่งที่สวยนะครับพรุ่งนี้น่าจะไปต่อได้นะครับ หรือถ้าเขาย่อแล้วไม่หลุด 17.4 ก็ไม่ต้องคัดนะสำหรับตัวนี้นะครับ มาดูตัวถัดไปครับบ้านปู บ้านปูทะลุแนวต้านได้เลยเฉยเลยครับตอนแรกคิดว่าจะไม่ทะลุ15ไม่ทะลุ 5.7 นะทะลุได้อย่างนี้ก็ต้อง มีตามไปก็ยังพอไหว upside ก็ยังพอมีอยู่นะครับผมว่าพอที่จะตามได้ครับนะราคาสูงก็จริงแต่มันไม่ได้สูงเวอร์ไปแบบ PTTEP อะไรพวกนั้นนะมันจะสูงเวอร์นะครับกราฟนิดนึงจะสูงเวอร์ตัวนี้ สูงพอตามได้อยู่บ้างกับบ้านปูนะแต่ถามว่าเรามีไหมเราขายไปแล้วครับเราแถว 5.7 นะอันนี้ก็ยอมขายหมูไปแต่ว่าเงินที่ขายหมูเราไปเข้าตัวอื่นแล้วบวกนะ ก็เลยไม่ได้ fail อะไรมากการขายหมูตรงนี้นะมาดูตัวถัดไปนะครับEA ก็ไปต่อได้นะไปต่อได้ครับ พรุ่งนี้ครับแท่งเขียวน่าจะเล็กกว่าวันนี้ด้วยนะครับอาจจะไม่ได้ยาวนะครับมันเล็กลงเรื่อยๆครับเล็กลงเรื่อยๆแสดงว่า 3.54 นะครับเป็นแนวต้านรอบเนี้ย ถึงไม่ถึงก็น่าจะใกล้เคียงนะครับสำหรับตัว EA นะ EA หลุด 3.08 ให้คัดทิ้งนะครับคนไม่มีหุ้นต้องตามไหมผมว่าไม่ตามก็ได้นะ มันเหลือไม่เยอะแต่คนที่เข้าไปเมื่อวานเนี่ยโอเค นะครับเข้าไปวันนี้ก็ยังโอเคอยู่แต่ถ้าเข้าพรุ่งนี้ผมว่ามันจะเหลือน้อยแล้วนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ บีกิมก็ดีครับตั้งแต่ทะลุ EMA 200 วันมาได้ตรงบริเวณ 13.9 นะครับ แนวต้านถัดไปก็จะอยู่ที่ 14.8 นะครับพรุ่งนี้จะมาแตะที่ 14.8 แล้วก็แนวต้านถัดไปอยู่ที่ 15.3 นะครับตัวนี้ขึ้นต่อครับ มาดูตัวถัดไปครับ BAM ตัวนี้เมื่อวานเก็บไปแล้วครับวันนี้เก็บเพิ่มเลยเรียกว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยเหลือเกินครับวันนี้นะครับแนวต้านที่คิดไว้คือ 8.05 ครับแต่ว่ามาได้8 บาทนี้ก็โอเคแล้วนะครับหรือถ้าจะดีกว่านั้นรอดูพรุ่งนี้ครับ 8.3 นะครับ ถ้าไปแตะตรงแล้วออกการแดงอาจจะขายนะแต่ตอนนี้ BAM ยังไม่เลือกที่จะขายแต่ถ้าใครขายก็ไม่ได้ผิดนะขายตรงบริเวณใกล้8 บาทนะครับขายบางส่วนก็ได้นะแต่ผมรอก่อนยังไม่เลือกขายตัวนี้นะราคาก็ยังดีครับเมื่อวานเข้ามา7 บาท 50 7 บาท 60แถวเนี้ยนะครับ อยู่โซนแท่งเนี้ยแท่งเมื่อวานเนี้ยวันนี้โอ้เขียวดีเหลือเกินนะครับ นี่ก็เต็มเลยครับอันนี้เป็นหุ้นที่เรียกว่าไม่ได้เป็นปลายทางด้วยเป็นหุ้นต้นทางหุ้นรอบใหม่ เนี่ยของขึ้นย่อยตรงนี้นะครับ หุ้นแบบนี้ เป็นหุ้นที่เราเลือกลงทุนนะครับเลือกลงทุนในช่วงนี้เลือกลงทุนเยอะหน่อยนะครับ มาดูตัวถัดไปนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าพรุ่งนี้ซื้อได้นะ BAM เนี่ย ก็เห็นไหมครับมันมาใกล้แนวต้านแล้วนะครับมาดูตัวถัดไปครับ Land and House Land House โอ้ run ได้ดีมากครับ run ได้แข็งแรงเหลือเกินนะแนวต้านคือ 4.5 ก็มาติดแนวต้านพอดีครับเพราะฉะนั้นซื้อได้ไหมไม่ซื้อ นะครับยังไม่ซื้อนะ ถ้าทะลุ 4.5 ไปได้ซื้อได้ไหมก็เป็น 4.74 ครับ upside ก็ไม่ได้เยอะมากแสดงว่าตัวนี้เทรดไม่ได้ครับแต่ถ้าใครมีอยู่ run ไปก่อนไม่มีโมเมนตัมเชิงลบให้เห็นนะครับ run ไปก่อนเลยนะครับ ถ้าใครยังไม่มีผมว่าอย่าเสี่ยงตามดีกว่ามีตัวที่ดีกว่านี้นะครับใน หุ้นที่ เพิ่งจะ โค้งขึ้นเป็นต้นเทรนนะครับ มาดูตัวถัดไปนะครับไทยคม แล้วหุ้นต้นเทรนมันคือตัวไหนนะครับ เดี๋ยวมีครับรอถึงคิวก่อนนะวันนี้ที่เจอก็จะมีตัว BAM ตัวหนึ่งตัวแล้วเนาะนะครับเดี๋ยวมีตัวอื่นอีกไทยคมแนวต้าน 11.1 นะครับแล้วก็แนวต้านถัดไปอยู่ที่12 บาทถ้วนนะครับพรุ่งนี้ยืน 11.1 ไม่ได้ขายอย่างเดียวนะครับยืนได้ถือต่อได้เลยครับ มาดูตัวถัดไปครับ สเตคอน โอเซคอนไปต่อครับ แล้วก็มีข้อแม้ว่าไม่ควรจะหลุด 9.45 นะซึ่งไม่หลุดหรอก ไม่น่าจะหลุดเทรนหน้าไปต่อครับแนวต้านไป 11 แล้วก็ 12ถ้วนนะครับ ดูตัวถัดไปครับ PTG แนวต้าน 5.1 ครับมาถึงแนวต้านสำคัญแล้วด้วยครับเราขึ้นดีจนต้องปรบมือให้ครับ นะครับ ราคาตรงนี้เข้าไหมไม่ต้องเข้าครับแนวใกล้แนวต้านนี้ครับเรายังไม่รู้เลยมันผ่านได้หรือไม่ครับผ่านได้ตามได้ผ่านได้ก็พอตามได้ที่ 10.7 นะครับ10 บาทถ้วนด้วยแล้วก็ 10.7 ครับมี2แนว เพราะฉะนั้น PTG ก็อุปสรรคก็เยอะพอสมควรนะครับไม่รู้จะตามจุดไหนครับตามไปสักหน่อยนึงเดี๋ยวก็ติดตรงนี้นะครับตามไปสักหน่อยก็ติดนะครับเพราะฉะนั้น PTG ถ้าไม่ย่ออย่าเพิ่งเข้าดีกว่านะครับถือว่าไม่ทันนะสำหรับคนที่ไม่ได้เข้านะ มาดูตัวถัดไปครับ VGI ยังรันได้อยู่ครับ นะ VGI นะครับรู้สึกว่าเข้าไปเมื่อ2วันที่แล้วนะแท่งนี้ใช่ไหม นะครับแล้วก็ใช้ จุดเบรกเป็นจุดรับ197 ตังค์นะแล้วก็ตรงนี้เป็นแนวต้านนะครับ 1.16 ครับพรุ่งนี้จะไป test 1.16 นะครับ VGI ก็ยังอยู่ในช่วงของการ run trend ได้ครับใครชอบหุ้นไซส์เล็กตัวนี้ก็ อีกตัวหนึ่งที่เราได้เข้าถือไปนะครับ ตั้ <coughs> งแต่วันที่10นะครับ อย่างตัวนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าไม่ผ่าน 1.16 อาจจะขายครับ อาจจะขายนะครับแล้วเอาเงินไปเข้าตัวอื่นนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ AWC มาติดแนวต้าน 2.52 นะครับมันอาจจะปิด 2.54 แหละแต่ว่ามันช่องเดียวเองครับ ก็เลยยังไม่ได้มองว่ามันผ่านได้โดยสมบูรณ์ครับถ้าผ่านได้แนวต้านถัดไป3บาทนะครับซึ่ง มีแนวโน้มผ่านได้กับไม่ได้ตอนนี้ต้องมองว่าผ่านได้ไปก่อนนะครับเพราะว่าแท่งเขาเต็มเหลือเกินนะครับวันนี้นะครับ AWC ใครมีอยู่ลองรันไปก่อนนะครับใครยังไม่มีรอให้ผ่าน 5.2 2.52 ให้ได้อย่างสมบูรณ์ก่อนแล้วกันนะครับ แต่เทรนหน้าไปต่อนะครับมาดูตัวถัดไปครับ TFG ทรงแบบนี้เป็นไงครับเบรกตรงแนว 4.94 ได้นะครับ5บาทก็ยืนได้นะครับแนวต้านไป 5.3 นะครับเดี๋ยววันนี้ดูไป test แถวๆใกล้ๆ 5.3 อาจจะต้องขายนะครับเพราะว่าหนา หนาพอสมควรเลยนะครับมองไม่ผ่านไปก่อน TFG ไปต่อครับแต่จะไปตันแถวๆ 5.3 นะครับ มาดูตัวถัดไปนะครับกันกุล มันกุลเมื่อวานก็ทำการบ้านกันอยู่นะ แท่งบอกว่าแท่งเนี้ยตามกันได้วันนี้ตอนเช้ามาก็ไม่ทันตามตามอื่น ก็มาติดแนวต้านเฉยเลยครับชนแนวต้านเฉยเลย ถ้าผ่านได้แนวต้านต่อไป 2.36 นะครับ แท่งนี้ระหว่างผ่านได้กับผ่านไม่ได้ผมมองผ่านได้นะครับเพราะว่า โมเมนตัมเชิงบวกยังแข็งแรงอยู่นะครับอาจจะมีแท่งโผล่ขึ้นไปได้อีกสักหน่อยนึง มาดูตัวถัดไปนะครับ สิริ ยังไปได้ครับไปได้นะครับเพิ่งพ้น EMA 200 วันมาได้นะครับแต่ว่ารอบก่อนก็พ้นไปได้หน่อยเดียวนะหมายว่าใช้ไฮรอบก่อนแล้วกันนะครับ 1.58 ครับสำหรับตัวสิริครับรันต่อนะครับสำหรับตัวนี้ นะ แล้วก็ถ้าหลุด 1.43 ให้คัดนะครับ stop loss ยกมาที่เส้นสีฟ้านี้ได้เลยครับ นะครับมาดูตัวถัดไปครับ NEX ก็ดีครับดีแข็งแรงดีนะครับ วันนี้ทะลุแนวต้านสำคัญได้ด้วยนะครับ ดีครับไปต่อนะทะลุ 1.30 ได้ครับไปต่อได้แค่ไหนประมาณได้ประมาณ 1.54 นะครับ โอเคตัวนี้ ลองตามไปดูครับยังแข็งแรงอยู่แต่ถ้าพวกนี้โดนตบมาแล้วหลุด 1.30 ไม่ต้องเข้าแล้วนะครับแสดงว่าจบรอบนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ JTS โอ้ดีต่อเนื่องครับเมื่อวานก็ได้ตัวนี้มาเต็มๆครับ วานซื้อ357 บาทกว่าๆด้วยนะครับ ไปต่อครับไปต่อเลยครับตัวนี้มาเทสแนวต้านแรกที่62.5 ก็ ผ่านได้ปิ่มๆเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะไปเทสตรงใกล้ๆบริเวณ67นะครับ ตรง67เนี่ยแนวต้านหนามากนะ ก็ยังไม่เหตุผลใดที่ต้องขายในตอนนี้นะสำหรับตัว JTS นะครับ ก็ลองรันไปก่อนเข้าราคาดีแล้วครับยังไง ถึงออกไป ลงมาบ้างอะไรบ้างกำไรก็ยังเหลือแน่นะครับผมเลยเลือกรันไปก่อนนะครับสำหรับตัว JTS นะครับ <coughs> ตัวถัดไปครับชอกันช่าง สำหรับ CK โอ้สวยครับสวยเลยล่ะ ถ้าใครตาม ตัวเซคอนไม่ทันตัวเนี้ยทัน ตัวนี้ตามทันแน่ๆนะเพราะว่าเพิ่งพ้น EMA 200 วันมา แนวต้านใหญ่นะครับ 16.8 นะครับแนวต้านไม่ใหญ่มากก็จะอยู่ที่ 16 ถ้วน แนวต้านใหญ่สุดๆใหญ่มหาศาลนะครับอยู่ที่ 17.5 นะครับ3แนวนี้เลยครับอย่างน้อยมาแนวแรกนี่ก็เยอะแล้วนะครับ16นะครับ ลองตามกันต่อครับสำหรับตัว CK ครับ CK เสียทรงถ้าหลุด14นะครับเส้นนี้นะครับ มาดูตัวถัดไปครับ BTG ครับ กำไรบานเบิกตัวนี้นะ บานเบิกเลยครับเพราะว่าไปเก็บมาตั้งแต่10 16กว่าๆ17ต้นๆเลยครับ ไปที่ 7.79 ครับแต่ว่าแนวต้านมี 18.3 นะครับถ้าผ่าน 18.3 ได้ก็จะเป็น 19ถ้วนนะครับเพราะฉะนั้น 18.3 ว่าน่าจะแตะได้สำหรับตัว BTG นะครับแล้วก็พิจารณาดูว่าขายไม่ขายครับแต่แท่งนี้กำไรเน้นๆเต็มๆเลยครับเรายังถืออยู่นะครับเพราะต้นทุนเราดีนะครับเราแล้วราคาหุ้นมันยัง มีความดันราคาอยู่นะผมว่าแรงไม่ตกครับสำหรับตัวนี้จนกว่าแรงจะตกเราถึงจะขายนะครับ แรงตกเป็นลักษณะเช่นไหนครับมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแท่งแดงๆเงี้ย มีความยาวนิดนึงอ่ะประมาณนี้นะครับอาจจะเป็นแท่งที่แตะแล้วแดงเลยครับว่าไปครับเพราะฉะนั้น BTG แท่งปัจจุบันไม่ใช่แท่งที่ต้องขายนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ STGT STGT นี้เป็นตัวที่ผมยกให้เป็นตัวที่สวยที่สุดของวันนี้ในหุ้นที่สแกนเจอใหม่เนี่ยนะครับ ก็ตีคู่มาจากตัว BTG แต่ว่าตัว BTG ซื้อไปแล้วครับ JTS ด้วย JTS ก็ซื้อไปแล้ว BAM ก็ซื้อไปเมื่อวานแล้วแต่ตัวที่เพิ่งซื้อวันนี้คือตัวนี้นะครับตัวนี้ จัดได้เลยนะใครที่ไม่ได้เข้าในระหว่างวันนะครับมาเข้าตอนตลาดปิดนี่ทันไหมผมว่าก็ยังพอทันอยู่นะมันจะเป็นต้นทางอยู่เลย นะครับ แต่ราคาอาจจะไม่ได้ดีเท่าของเราหรอกนะของเรามันเข้ากลางวันแล้วมันจะดีกว่าของท่านที่เพิ่งดูตลาดปิดนี่นะวันพรุ่งนี้นะครับก็มองว่า ถ้ามันเขียวผมจะเพิ่มน้ำหนักด้วยครับถ้าเขียวได้นะ ถือว่าเข้าตำราตอนนี้มันก็ไม่ได้มี Golden Cross แหละแต่ว่าเกือบจะเกิดนะครับ ตัวเลขของ EMA ครับ เนี่ยถ้าตรงนี้มันมีซ้อนอย่างนี้มาได้นะ ยิ่งซ้อนกันยิ่งดีนะ จะต้องเพิ่มน้ำหนักการลงทุนเลยครับตัวนี้ เป็นทรงหุ้นต้นเทรน ในภาวะที่ตลาดขึ้นขนาดนี้นะหาไม่ได้ง่ายครับนี่ไปอีกตัวหนึ่งครับใครที่ไปเข้าตัวอื่นแล้วไม่ทันไม่อะไรเนี่ยลองมาพิจารณาตัวนี้ดูครับ แนวต้าน 10.2 นะครับ 10.2 หรือประมาณสัก ไปได้สัก10 บาทก็ take profit ได้นะก็เยอะแล้วนะ ATT เป็นตัวที่เราสนใจเป็นพิเศษในวันนี้นะครับ แล้วก็นักทุนในสังกัดของเราด้วยที่เราสแกนเจอกันหน้างานนะครับมาดูตัวถัดไปครับออร่าแค่มาผิดเวลาเท่านั้นครับเพราะว่ามาในช่วงที่มีตัวอื่นเยอะ นะครับแต่ถ้าทั้งตลาดแล้วไม่มีตัวเทรดเลยแล้วมาดูหุ้นเล็กๆตัวเนี้ยนะครับหุ้นที่อยู่นอกกระแส มันจะกลายเป็นตัวที่น่าสนใจขึ้นมาทันทีนะแต่ ในวันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยที่เราไม่ได้ลงทุนตัวนี้นะครับเพราะว่ามีให้เลือกเยอะจริงๆวันนี้นะเลยไม่ได้เลือกไอ้ตัวที่มันอยู่นอกกระแสเท่าไหร่นักนะครับแนวต้านถัดไปอยู่ที่ 14.4 ครับน่าจะขึ้นต่อได้ละทรงนี้ครับเมื่อวานก็ทำการบ้านให้แล้วนะครับว่ามันขึ้นต่อ นะครับ ตัวนี้ stop loss 12.8 นะครับหลุด 12.8 คัดทิ้งครับคาดหวังถึง 14 มาดูตัวถัดไปครับเซเป้ไปต่อได้นะครับไปต่อได้นะครับ ทะลุ33 บาท 50 ตังค์ไปได้ แบบว่าทะลุไปได้เยอะได้เยอะเลยดูแข็งแรงเลย แนวต้านถัดไปก็เลยมองมาที่37 บาท 25 ตังค์นะครับเซเป้ก็มองไปต่อครับ แต่ตัวนี้หลุด33 บาท 50 ให้คัดทิ้งแค่นั้นเองครับถือว่าไม่สำเร็จแต่ทรงก็น่าจะไปได้นะครับ ก็ครบถ้วนในการบ้านนะครับวันนี้ก็เลือกไม่ถูกเลยทีเดียวนะครับแต่เราเลือกชอบหุ้นลักษณะของช้อนด้านล่างนะครับ ก็ อย่างเช่นตัว ATGT ใช่ไหม BAM นะครับ มีอะไรอีกอ่ะทำการบ้านเองลืมเองอะ ที่ช้อนล่างๆหน่อยนะ ก็ BTG อีกตัวหนึ่งอะ ทรงแบบนั้นนะมันก็ยังพอตามทันอยู่แต่ตัวที่ไม่น่าจะตามทันก็อย่างเช่น PTTEP กลับอะไรพวกเนี้ย อีกตัวนี้ช้อนด้านล่างแล้วก็ยังไปไหนไม่ไกลคือ BBL นะ แต่ถ้าอย่างกลับอย่าง PTTEP อะไรพวกเนี้ยอย่าง True อย่างเงี้ยผมอาจจะไม่ตามแล้วนะครับอาจจะไม่ตามแล้วนะครับก็ ไปหาตัวอื่นที่เข้าทรงเรามากกว่านะครับ แต่อย่างไรก็ตามในที่นี้ก็อาจจะไม่ได้พูดหุ้นทุกตัวตัวไหนที่กราฟใกล้เคียงก็ลองเอาไปเทียบเคียงดูนะครับแล้วก็ปัจจัยอื่นๆก็สำคัญเช่นกันโดยเฉพาะช่วงนี้ก็หลายตัว มีประกาศงบออกมาบ้างแล้วนะครับแล้วมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆในช่วงปลายเดือนนี้นะครับสิ่งเดียวที่จะทำลายกราฟได้คือหักกราฟทิ้งกราฟโดดนะครับโดดขึ้นโดดลง นั่นก็คืองบการเงินครับ โดยเฉพาะวันที่ประกาศงบนะครับประกาศเสร็จก็จะเกิด เรียกว่าตอบสนองต่องบการเงินผมกลัวอย่างนั้นมากกว่าในเรื่องของการเลือกตั้งงานการเมืองนี่เองเพราะว่านั้น มันค่อนข้างชัดเจนอยู่แล้วนะครับแต่ในเรื่องของงบการเงินนี่แหละสิ่งที่เราอาจจะไม่ได้รู้นะครับไม่ได้รู้ไม่ได้คาดการณ์ล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำมากนัก กราฟก็อาจจะช่วยอะไรไม่ได้มากนะแต่ตอนนี้ยังพอเทรดได้นะเพราะว่าหลายตัวยังไม่ ประกาศแต่ช่วงที่ประกาศนี้ก็คือกราฟจะเริ่มโดดขึ้นก็โดดไปเลยโดดลงก็โดดไปเลยครับไม่สามารถจะตีเส้นอะไรได้ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่เทรดง่ายอยู่ก็กอบโกยให้เต็มที่นะครับมาแบบนี้บ่อยๆชอบมาเลยครับนักลงทุนต่างชาติซื้อเยอะแบบนี้ มาบ่อยๆมาตลอดปีเลยยิ่งดีนะครับแต่วันนี้ขอบคุณทุกท่านเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ